อันว่าราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าอันว่าพระราชาพระนามว่าอุเทนนั้นอันใครๆไม่อาจเพื่ออันจับดังนี้ อันว่าพระราชาพระนามว่าจันทปโชตตรัสแล้วว่า อันว่าเรากระทำแล้วซึ่งอุบายอะไรอะไรจักจับนั่นเทียวดังนี้ อันว่าพระราชบุตรทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ อันพระองค์ ไม่ทรงอาจดังนี้อันว่าพระราชาพระนามว่าจันทปโชตตรัสถามเลยว่าอันเราไม่อาจเพราะเหตุไรดังนี้ อันว่าราชบุตรทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าอันว่าพระราชาพระนามว่าอุเทนนั้นย่อมทรงทราบซึ่งศิลปะชื่อว่าหัสดีกัน อันว่าพระราชานั้นทรงยังมนให้เป็นไปรอบแล้วทรงประโคมอยู่ซึ่งพินอันยังช้างให้ใคร่ ทรงยังช้างตัวประเสริฐทั้งหลายย่อมให้หนีไปบ้างย่อมทรงจับเอาบ้างอันว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยพาหนะคือช้างชื่อว่าผู้เช่นกับด้วยพระราชานั้นย่อมไม่มีดังนี้ อันว่าพระราชาพระนามว่าจันทปโชตตรัสแล้วว่าอันเราไม่อาจเพื่ออันจับซึ่งพระราชานั้นดังนี้ อันว่าราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมุติเทพถ้าว่าอันว่าความตกลงพระทัยของพระองค์ นี้มีอยู่โดยส่วนเดียวไซถ้าอย่างนั้นอันว่าพระองค์ทรงยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งช้างอันเป็นวิการแห่งไม้ ขอจงส่งไป สู่ที่เป็นที่อยู่ของพระราชานั้น อันว่าพระราชานั้นทรงสดับแล้วซึ่งพาหนะคือช้างหรือ หรือว่าซึ่งพาหนะคือม้าย่อมเสด็จไปแม้สู่ที่ไกล อันว่าอันอันพระองค์ ทรงอาจเพื่ออันทรงจับซึ่งพระราชานั้นผู้เสด็จมาแล้วในที่นั้นจักมีดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้ว ว่าอันว่าอุบายนั่นมีอยู่ดังนี้ทรงยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งช้างอันประกอบแล้วด้วยยนต์ อันเป็นวิการแห่งไม้ทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พันแล้วด้วยผ้าเก่าทั้งหลายในภายนอก กระทำแล้วซึ่งช้างนั้นให้เป็นสัตว์มีวิจิตรกรรมอันอันบุคคลกระทำแล้วปล่อยแล้วที่ฝั่งแห่งสระแห่งหนึ่งในที่ใกล้เคียงใกล้แว่นแคว้นของพระราชาพระนามว่าอุเทนนั้นอันว่าบุรุษทั้งหลายหกสิบย่อมเดินไป ไปมามาในภายในแห่งท้องของช้าง อันว่าบุรุษทั้งหลายนำมาแล้วซึ่งคูถแห่งช้างทิ้งแล้วในที่นั้นๆอันว่าบุรุษผู้เที่ยวไปในป่าคนหนึ่งเห็นแล้วซึ่งช้างคิดแล้วว่าอันว่าช้างนี้เป็นสัตว์สมควรแก่พระราชาของเราทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ ไปแล้วกราบทูลแล้วแก่พระราชาพระนามว่าอุเทนว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมุติเทพอันว่าช้างตัวประเสริฐตัวมีอวัยวะทั้งปวงขาตัวมีส่วนเปรียบด้วยยอดแห่งภูเขาชื่อว่าไกรลาสตัวสมควรแก่พระองค์นั่นเทียว อันข้าพระองค์เห็นแล้วดังนี้ อันว่าพระราชาพระนามว่าอุเทนทรงกระทำแล้วซึ่งบุรุษนั้นนั่นเทียวให้เป็นผู้แสดงซึ่งหนทาง เสด็จขึ้นเฉพาะแล้วสู่ช้าง ผู้เป็นไปกับด้วยบริวารเสด็จออกไปแล้ว อันว่าบุรุษผู้เที่ยวไปทั้งหลายรู้แล้วซึ่งการเสด็จมาแห่งพระราชานั้นไปแล้วกราบทูลแล้วแก่พระราชาพระนามว่าจันทประโชติอันว่าพระราชาพระนามว่าจันทประโชตินั้นเสด็จมาแล้วทรงประกอบแล้วซึ่งหมู่แห่งพล ในข้างทั้งหลายทั้งสองกระทำให้เป็นที่ว่างในท่ามกลาง อันว่าพระราชาพระนามว่าอุเทนไม่ทรงทราบอยู่ซึ่งการเสด็จมาแห่งพระราชาพระนามว่าจันทประโชตินั้นเสด็จติดตามแล้วซึ่งช้าง อันว่ามนุษย์ผู้ยืนแล้วในภายในทั้งหลายยังช้างให้หนีไปแล้วโดยเร็วอันว่าช้างอันเป็นวิการแห่งไม้เมื่อพระราชาทรงยังมนให้เป็นไปรอบแล้วทรงดีดอยู่ซึ่งพิณราวกะว่าไม่ฟังอยู่ซึ่งเสียงแห่งสายย่อมหนีไปนั่นเทียว อันว่าพระราชาไม่ทรงอาจอยู่เพื่ออันเสด็จทัน ซึ่งช้างตัวประเสริฐเสด็จขึ้นแล้วสู่ม้าเสด็จติดตามแล้วครั้นเมื่อพระราชานั้นเสด็จติดตามอยู่โดยเร็วอันว่าหมู่แห่งพลล้าแล้วอันว่าพระราชาผู้เป็นผู้ผู้เดียวเทียวได้เป็นแล้ว ครั้นนั้นอันว่าบุรุษทั้งหลายของพระราชาพระนามว่าจันทประโชติผู้อันพระราชาทรงประกอบแล้วในข้างทั้งหลายทั้งสองจับแล้วซึ่งพระราชาพระนามว่าอุเทนนั้น ได้ถวายแล้วแก่พระราชาของตน ครั้งนั้นอันว่าหมู่แห่งพลของพระราชาพระนามว่าอุเทนนั้นรู้แล้วซึ่งความที่แห่งพระราชาของตนเป็นผู้เสด็จไปแล้วสู่อำนาจของพระราชาผู้ไม่ใช่มิตรยังกันและกันให้ตั้งแล้วซึ่งข้าอยู่แล้วในภายนอก แม้อันว่าพระเจ้าจันทประโชติ ทรงยังราชบุรุษให้จับแล้วซึ่งพระราชาพระนามว่าอุเทน จับเป็นนั่นเทียว ทรงยังราชบุรุษทรงยังราชบุรุษให้ใส่เข้าแล้วในเรือนเป็นที่จองจำซึ่งโจรหลังหนึ่งปิดแล้วซึ่งประตูทรงดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มในเพราะความชนะสิ้นวันทั้งหลายสาม อันว่าพระอันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสถามแล้วซึ่งบุรุษทั้งหลายผู้อารักขาในวันที่สามว่าแน่พ่อทั้งหลาย อันว่าพระราชาของเจ้าทั้งหลายเสด็จไปแล้วณที่ไหนดังนี้อันว่าบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าอันว่าพระราชาของข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมทรงดื่มซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มในเพราะความชนะ ด้วยความยินดีว่าอันว่าปัจจามิตรอันเราจับได้แล้วดังนี้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าอันว่ากิริยาของพระราชาของเจ้าทั้งหลายนั่นชื่ออะไร ราวกะอันว่ากิริยาของมาตุคามอันว่าอันอันพระราชาของเจ้าทั้งหลายจับซึ่งพระราชาผู้เป็นข้าศึก แล้วจึงทรงปล่อยหรือหรือว่าอันว่าอันอันพระราชาของเจ้าทั้งหลายทรงยังพระราชาผู้เป็นข้าศึก ให้ตายย่อมควรไม่ใช่หรือ ได้ยินว่าอันว่าพระราชาของเจ้าทั้งหลายทรงยังเราทั้งหลายให้นั่งแล้วลำบากย่อมทรงดื่มซึ่งน้ำบุคคลพึงดื่มในเพราะความชนะดังนี้ อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วกราบทูลแล้วซึ่งความ นั้น แก่พระราชาอันว่าพระราชานั้นเสด็จไปแล้วตรัสถามแล้วว่าได้ยินว่าอันว่าพระองค์ตรัสแล้วอย่างนี้จริงหรือดังนี้อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าข้าแต่มหาราชเจ้าเอออันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทประโชติตรัสแล้วว่าอันว่าดีละอันว่าเราจักปล่อยซึ่งท่านได้ยินว่าอันว่ามนมีอย่างนี้เป็นรูปของท่านมีอยู่อันว่าท่านจะให้ซึ่งมนนั้นแก่เราหรือดังนี้อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าอันว่าดีละอันว่าข้าพเจ้าจักให้อันว่าท่านไหว้แล้วซึ่งข้าพเจ้าในสมัยเป็นที่เรียนจงเรียนซึ่งมนนั้นก็อันว่าท่านจักไหว้ซึ่งข้าพเจ้าหรือดังนี้อันว่าพระเจ้าจันทประโชติตรัสแล้วว่าอันว่าเราจักไหว้ซึ่งท่านทำไมดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าอันว่าท่านจักไม่ไหว้ หรือดังนี้อันว่าพระเจ้าจันทประโชติตรัสแล้วว่าอันว่าเราจักไม่ไหว้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทน ตรัสแล้วว่าแม้อันว่าข้าพเจ้าจักไม่ให้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทประโชติตรัสแล้วว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าเราจะกระทำซึ่งอาชญาแก่พระราชา แก่ท่านดังนี้อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าอันว่าท่านจงกระทำเถิดอันว่าท่านเป็นใหญ่แห่งสรีระของข้าพเจ้าย่อมเป็น แต่ว่าอันว่าท่านเป็นใหญ่แห่งความคิดของข้าพเจ้าย่อมเป็นหาไม่ได้ดังนี้ อันว่าพระราชาทรงสดับแล้วซึ่งการคุกคามอันกล้าของพระเจ้าอุเทนนั้นทรงดำริแล้วว่าอันว่าเราจักเรียนซึ่งมนต์ของพระเจ้าอุเทนนี้อย่างไรหนอแลดังนี้ทรงดำริแล้วว่าอันเราไม่อาจเพื่ออันยังบุคคลอื่นให้รู้ซึ่งมนต์นี้ อันว่าเรายังธิดาของเราให้เรียนเอาแล้วในสำนักของพระเจ้าอุเทนนั่นจักเรียนเอาในสำนักของธิดานั้นดังนี้